ญาตปรับไฟก่อนนะคะ รายการแรกนะคะพี่ขาเป็นรายการที่1เนี่ยนะ เป็นพระขุนแผนพายคู่ค่ะเนี่ยนะคะ พระขุนแผนพายคู่เป็นพระเนื้อดินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระขุนแผนพายคู่ เป็นพระขุนแผนเนื้อดินเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ คราบกุคราบเก่านะคะ ขึ้นเห็นชัดเจนแบบนี้เลย เป็นพระเนื้อดินแห้งๆค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ รายการที่1นี้300 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่2เป็นพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ พระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ เก่าๆนะคะ องค์นี้ คราบกุคราบเก่านะคะ ตามซอกองค์พระเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมสภาพดี รายการนี้นะคะเป็นรายการที่2 300 บาทค่ะ รายการที่2รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่3เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปาก เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ สวยเดิม สภาพดีเก่าๆแบบนี้ เนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่3 300 บาทค่ะ รายการที่3หลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากนะคะ มีเส้นผ่าปากติดเห็นชัดเจนแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงรมดำนะคะ300 บาทค่ะ300 บาทรายการที่3รายการต่อไปเป็นรายการที่4นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่แน่ใจว่าเขาเรียกพิมพ์อะไรนะ เนี่ยนะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงค่ะ มวลสารเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จเนื้อผง เนื้อแห้งๆเลยค่ะ เก่าๆมวลสารเห็นชัดเจนนะคะ สภาพดี รายการนี้ รายการที่4 300 บาทนะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เห็นมวลสารชัดเจนแบบนี้ รายการที่4นะจ๊ะ300 บาทจ้ะ300 บาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่5รายการที่5นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยด้านหลังจะเขียนว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ น่าจะเป็นรุ่นนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืดแบบนี้ค่ะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้นะคะ เนื้อทองแดงรมดำ สภาพเก่าแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่5 300 บาทนะคะ รายการที่5จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 6 นะคะ หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกาเนี่ยนะคะ หลวงพ่อปานเนื้อดินแห้งๆเก่าๆนะคะ สีสวยแบบนี้เลยเป็นพิมพ์ขี่นกสาลิกานะคะ ผงจุกเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 6 300 บาทนะคะ รายการที่ 6 ค่ะ เนี่ยนะคะ300 บาทรายการที่ 6 หลวงพ่อปานเนื้อดินแห้งๆเก่าๆมวลสารชัดเจนนะคะ เป็นพิมพ์ขี่นกสาลิกา ไม่ทราบกุจ้ะไม่ทราบกุ รายการที่ 6 นี้ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 7 รายการที่ 7 นี้นะจ๊ะเป็นพระเนื้อชินค่ะ เป็นเหรียญเนื้อชินเก่าๆแห้งๆมาแบบนี้เลยเนี่ยนะจ๊ะเหรียญเนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้จ้าเหรียญนี้ เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ รายการที่ 7 นะคะ เป็นเหรียญเนื้อชินแห้งๆแบบนี้300 บาทจ้ะ300 บาทนะจ๊ะรายการที่ 7 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 8 เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระเนื้อผงคราบกุคราบเก่าชัดเจนเลย จะด้าน จะเห็นนะคะ เห็นคราบราดำด้านหน้านี้นะคะ เป็นสีดำๆนี่เป็นคราบราดำนะคะ ไม่ใช่ลัก นะ คราบราดำในเนื้อพระเห็นชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะ คราบราดำเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะสวยๆเนื้อผงแห้งๆ สภาพดีมวลสารชัดเจนอยู่นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 8 300 บาทนะคะ รายการที่ 8 นี่ค่ะ300 บาทนะคะ รายการที่ 8 พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาองค์ละ 300 บาทนะคะ EP นี้นะคะเป็นราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 จะส่งฟรีกันทุกรายการเหมือนเดิมเลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยจ้ะที่ 083 437 4753 083 437 4753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ สายด่วนกันเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้ากลัวพลาดนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 8 300 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 9 เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เหรียญนี้นะคะ สภาพใช้นะคะ องค์นี้ เหรียญนี้สภาพใช้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะ เหรียญนี้เป็นเหรียญเก่าๆสภาพใช้เลยนะคะ เนี่ยนะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่าแบบนี้เลย สภาพใช้ รายการนี้เป็นรายการที่ 9 300 บาทนะคะ รายการที่ 9 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 10 รายการที่ 10 นี้นะคะ เป็นพระซุ้มกอค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะ พระซุ้มกอไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆ สีดำๆนี่เป็นคราบลาดำนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยสภาพใช้ เนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 10 300 บาทค่ะ รายการที่ 10 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 11 ค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะคะ เนื้อทองแดงสภาพเก่านะคะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแพรนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงสภาพเก่าแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันนะคะ ด้านหลังเป็นยันเขียนปี 2512 ค่ะ เนี่ยนะคะ วัดออกวัดพิกุลทองนะคะ ด้านหลังจะเขียนว่าวัดพิกุลทองปี 2512 เหรียญหลวงพ่อแพรนะคะ เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ 11 ค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 11 เนี่ยนะคะ 300 บาทรายการที่ 11 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 12 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อมุ้ย เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีนะคะ สภาพสวย สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ องค์นี้ รายการนี้เป็นรายการที่ 12 รูปหล่อหลวงพ่อมุ้ย 300 บาทนะคะ รายการที่ 12 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 13 เป็นพระพิฆเนศนะคะ พระพิฆเนศเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นพระรูปหล่อนะคะ ไม่ทราบเนื้อนะคะ ไม่ทราบเนื้อ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะจ๊ะพี่จ๋า รู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก เก่าๆเขียวๆเลยค่ะ เนี่ยนะคะ คราบกุคราบเก่าคราบเขียวๆนะคะ ตามซอกเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยๆเก่าๆคลาสสิกนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 13 300 บาทค่ะ รายการที่ 13 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 14 รายการที่ 14 นี้นะคะ พี่ขา เป็นเหรียญค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าเหรียญหลวงพ่อโมหรือเปล่านะคะ เก่าๆสภาพใช้มาแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญเก่าเหรียญสภาพใช้มาแบบนี้เลย ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 14 300 บาทค่ะ รายการที่ 14 รายการต่อไปเป็นรายการที่ 15 ค่ะ รายการที่ 15 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพันเนื้อทองแดงรมดำนะคะเนี่ยนะเหรียญหลวงพ่อพันนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ จะเขียนว่า58 พรรษาเป็นยันแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อพันนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลย มีห่วงนะคะ มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยค่ะพี่ขา รายการนี้เป็นรายการที่ 15 300 บาทนะคะ รายการที่ 15 พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ จะส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ได้พระตรงปกตรงตามรูปทุกองค์ทุกรายการเลยนะคะพี่ขา รายการนี้เป็นรายการที่ 15 300 บาท รายการต่อไปเป็นรายการที่ 16 ค่ะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินนะคะ ไม่แน่ใจพิมพ์นะคะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะ ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะคะ เนี่ยนะ รายการนี้เป็นรายการที่ 16 เป็นพระนางพญาเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย คราบดำๆนี่เป็นคราบลาดำนะคะ เนี่ยนะ ทั่วทั้งองค์เลยค่ะ คราบลาดำนะคะ จะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย เนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 16 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 16 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 17 ค่ะ รายการที่ 17 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปี 2466 นะคะ เนื้อโลหะสีเงินเงินแบบนี้เลย นี่นะคะ เหรียญนี้นะคะไม่แน่ใจเนื้อนะ เป็นเหรียญสีออกเงินเงินแบบนี้เลยค่ะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่า เป็นปี 2466 ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ สวยเดิมเก่าคลาสสิกแบบนี้เลย สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้าง รายการที่ 17 300 บาทนะคะ เนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 17 300 บาทจ้ะพี่จ๋า รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 18 รายการที่ 18 นี้นะคะ เป็นพระกิ่งอุปคุตนะคะ เนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ พระกิ่งอุปคุตนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีคราบกุคราบเก่ายังชัดเจนเลยนะคะ ฝังตามซอกเห็นชัดเจนแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ 18 เป็นพระกิ่งอุปคุตนะคะ 300 บาทจ้ะ300 บาทนะจ๊ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 19 เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงรมดำสภาพดีใบหน้ายังชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเขียนว่าฉลองสมณศักดิ์นะคะ มียันหลวงปู่ทิมแบบนี้ค่ะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ สวยเก่าเดิมสภาพดี รายการที่ 19 300 บาทนะคะ รายการที่ 19 เนี่ยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 19 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 20 เป็นพระปิดตานะคะ เนื้อผงคุกลักนะ รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลัก ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สภาพดีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 20 300 บาทค่ะ 300 บาทรายการที่ 20 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 21 ค่ะ เป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะ เนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่า สภาพเคยผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อปานนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่า สภาพเคยผ่านการใช้งานมา ด้านหลังเป็นยันนะคะ แบบนี้เลย เหรียญหลวงพ่อปานนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง สวยเก่าสภาพดีแบบนี้ รายการที่ 21 นะคะ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 21 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 22 รายการที่ 22 นี้นะคะ เป็นพระเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆ คราบกุคราบเก่าทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยนะคะ พระเนื้อชินนะคะ แห้งๆเก่าๆสภาพดี คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 22 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 22 พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลย จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ จัดส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่ม สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ 083 437 4753 083 437 4753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีกันทุกรายการค่ะพี่ขา ได้พระตรงปกตรงตามรูปทุกองค์นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 22 300 บาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 23 รายการที่ 23 นี้นะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เป็นเหรียญแบบนี้เลยเขาเรียกเหรียญอะไรก็ไม่ทราบนะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเลยค่ะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ สภาพเก่า เนี่ยนะคะ รายการที่ 23 นี้ 300 บาทเป็นรูปฝ่าเท้านะคะ เนี่ยนะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 23 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 24 เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพเนื้อผงนะคะ เนี่ยนะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพเนื้อผงค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเอาเป็นขอโทษทีค่ะ เป็นพิมพ์ปกโพนะคะ ไม่ทราบกุค่ะ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆเก่าๆเนื้อหนึบๆแบบนี้ จะเห็นมวลสารชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลยค่ะ องค์จริงเป็นเนื้อผิวแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 24 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 25 เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ เนี่ยนะ พระปิดตาเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลยนะคะคราบกุคราบเก่านะคะ ตามซอกชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ รายการนี้ เป็นรายการที่ 25 300 บาทนะคะ รายการที่ 25 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 26 เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักแบบนี้ค่ะ นะคะ เป็นเนื้อผงคุกลักหรือเนื้อกะลาก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเหมือนเป็นเนื้อกะลามากกว่านะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย พระแห้งๆนะคะ เนื้อพระแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา รายการที่ 26 นี้ 300 บาทนะคะ รายการที่ 26 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 27 รายการที่ 27 นี้นะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญหล่อเก่าๆโบราณแบบนี้เลยนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อไป ด้านหลังเขียนปี 2478 นะคะ สวยเก่าสภาพดีดูดีแบบนี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 27 300 บาทนะคะ รายการที่ 27 เนี่ยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 27 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 28 รายการที่ 28 นี้นะคะ เป็นพระกิ่งเนื้อสีดำนะคะ เป็นเนื้อโลหะสีดำแบบนี้เลย พระกิ่งไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ เป็นเนื้อสีดำค่ะ สภาพดี ไม่มีเสียงกิ่งนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่28 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่28ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตนะคะ รายการเซตนะ เริ่มจากเซตแรกนะคะ เซตนี้อ่ะ เนี่ยนะคะ เซตที่1นะคะ องค์ละ800 บาทเนี่ยนะคะ รายการเซตที่1องค์ละ800 บาท เดี๋ยวเริ่มจากเนี่ยนะคะ เป็นพระปิดตาจ้ะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเนื้อสำริดแต่ไม่แน่ใจนะคะ ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะมีน้ำหนักแบบนี้เลยค่ะ มันสภาพใช้ ไม่แน่ใจเนื้อนะคะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก เนี่ยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ รายการเซตที่1 800 บาทนะคะ รายการเซตที่1องค์ที่1 800 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็น พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปี15เนื้อผิวสีแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวสีแบบนี้เลย พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปี15นะคะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ ตรงใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน มีเสียง เนี่ยนะ มีเสียงกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่ง รายการเซตที่1องค์ที่2 800 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาเขาเรียกพระปิดตาพิมพ์อะไรก็ไม่ทราบนะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะคะ นานๆจะมาสักทีหนึ่งนะ เนี่ยนะคะ นานๆจะเจอสักทีหนึ่งเลยเนี่ยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตาพิมพ์จิ๋วแล้วกันเนาะองค์เล็กๆนะคะสีสวยแบบนี้ปิดทองเก่าๆมาทั่วทั้งองค์เลยค่ะ ปิดทองเก่าๆมาทั่วทั้งองค์เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้800 บาทนะจ๊ะ800 บาทค่ะรายการนี้ รายการเซตที่1องค์ที่3 800 บาท รายการต่อไปนะคะพี่ขาเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะเนี่ยนะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพลาย เขาเรียกอะไรนะ น้ำทองนะคะ น้ำทองทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะ น้ำทองเดินทั่วทั้งองค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยเดิมติดเม็ดแร่นะคะ มีเม็ดแร่ติดมาแบบนี้เลยค่ะเนี่ยนะคะ มีเม็ดแร่ติดมาแบบนี้เลย สวยเดิมสภาพดีนะคะ รายการเซตที่1องค์ที่4 800 บาทค่ะ รายการเซตที่1องค์ที่4 800 บาทนะคะ เนี่ยนะคะเซตที่1นะคะ องค์ละ800 บาท รายการต่อไปเป็นเซตที่2ค่ะ เซตที่2นี้นะคะ โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยนะ เซตที่2นะคะนี่นะ องค์ละ 1,500 นะคะ องค์ละ 1,500 นะคะ เดี๋ยวเริ่มจากนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากอ่ะ พระมเหสวนนะคะ เนี่ยนะ เซตที่2นี้นะคะเป็นพระมเหสวนเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยมาพร้อมเลี่ยมรัดเงินนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระมเหสวน สวยแห้งเก่าๆแบบนี้มาพร้อมเลี่ยมรัดเงินแบบนี้เลยค่ะ 1,500 นะคะ 1,500 สวยเลยค่ะองค์นี้ เนี่ยนะคะ 1,500 นะคะชมรูปภาพเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะคะพี่ๆแอดไลน์กันเข้ามาเลยนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันนะคะ 0834374753 นะจ๊ะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันชมรูปภาพเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะคะ รายการนี้นะคะเป็นเซตที่2 1,500 รายการต่อไปจ้ะพี่จ๋า หลวงปู่ทวดเนื้อนวะนะคะเนี่ยนะ หลวงปู่ทวดเนื้อนวะนะคะ เก่าๆสีสวยแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะเนื้อนวะสีสวยนะคะ เก่าๆสภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะ ใต้ฐานค่ะ 1,500 นะคะหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเนื้อนวะ 1,500 รายการต่อไปนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาค่ะ สวยแห้งเก่าแบบนี้เลยพระปิดตานะคะเก่าๆเขาบอกว่าเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะคะ พระปิดตาพิมพ์ปั้นเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เนื้อแห้งๆเก่าๆสภาพแบบสวยเลยค่ะสภาพสวยเลยนะคะ 1,500 นะคะรายการเซตที่2องค์ที่3 1,500 รายการต่อไปนะคะ เป็นพระนางพญาค่ะพระนางพญาเนื้อดินนะคะเม็ดแร่มวลสารชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะสวยเดิมสภาพดีเนื้อดินแห้งๆเนี่ยนะคะ 1,500 นะคะ 1,500 รายการนี้นะคะเป็นเซตที่2เนี่ยนะเซตที่2องค์ละ 1,500 นะคะรายการต่อไปเซตที่3เนี่ยนะคะเซตที่3นะคะ เซตที่3นี้องค์ละ 2,000 บาทเนี่ยนะเซตที่3องค์ละ 2,000 บาทนะคะ อ่ะเริ่มจากเขี้ยวแกะเสือค่ะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เขี้ยวแกะเสือไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เก่าๆตัวเขี้ยวสวยแบบนี้เลยนะคะมีรอยจานยันชัดเจนเลยค่ะทั่วทั้งองค์ เนี่ยนะคะด้านหลังเป็นแบบนี้นะ เห็นรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะใต้ฐาน อ่ะเดี๋ยวน้องถ่ายให้ดูนะ คือแบบสวยอะมาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆเลยค่ะมาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้เลย 2,000 บาท เซตที่3นะคะ 2,000 บาทรายการต่อไปนะคะ องค์นี้เป็นเหรียญเนื้อเงินค่ะ เหรียญพระไพลีเนื้อเงินลงยาสีด้านหน้านะคะ สีสวยตัวเหรียญเป็นเนื้อเงินนะคะ สวยแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันนะคะ เขียนปี 2495 เนี่ยนะคะ สวยๆ ตัวเหรียญเป็นเนื้อเงินมาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้ 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะกระไหล่ทองเก่าแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้นะคะกระไหล่ทองเก่าแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นปี 2468 เนี่ยนะคะ เหรียญนี้นะคะเป็นปี 2468 กระไหล่ทองเก่าแบบนี้มาพร้อมเลี่ยมเงินสวยๆหนาๆ 2,000 บาทค่ะ 2,000 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการสุดท้ายเซตสุดท้ายนะคะ เหรียญพระพุทธชินราชปี 2460 นะคะเนี่ยนะ ตัวเหรียญเป็นปี 2460 นะคะ เหรียญพระพุทธชินราช เนื้อทองแดงสภาพเก่าเลยเนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นนาคปกแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยสภาพดีเนื้อทองแดงเก่าๆมาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆนะคะ เหรียญกลมใหญ่ 2,000 บาทค่ะ 2,000 บาทนะคะ รายการนี้จบไปแล้วนะคะ เซตนี้เซตที่ 3 องค์ละ 2,000 บาทนะคะ เนี่ยนะ จบแล้วนะคะสำหรับ EP นี้